สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดเทวทูตผู้ร่วงหล่นจากสวรรค์ Vaggie นะครับ <laughs> ก็เป็นคู่หูคู่รักของชาลีมอร์นิ่งสตาร์เลยนะครับ ตัวละครตัวนี้นี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะดูโคตรเท่เหมือนกันนะครับแล้วก็มาวาดโดยการขึ้นโครงวงกลมก่อนเลยแล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตานะแบบนี้เลยแล้วก็ขึ้นโครงหน้าได้เลยนี่แหลมๆ หน้าโครงก็จะแหลมๆหน่อยนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่พอเราได้โครงหน้าแล้วเราก็ทำการขึ้นโครงของตานะครับแววตาดวงตานะครับนี่ ตาของ Vaggie ก็จะแบบแหลมๆเฉียวๆเลยนะครับ นี่ Vaggie นี่ก็ถืออารมณ์เหมือนกับเป็นนักล่าสังหารเลยนะครับ ฝีมือนี่ฉกาจฉกรรจ์มากเลยทีเดียวนี่ตรงนี้จมูกครับแหลมๆหน่อย แล้วก็ เติมจมูกให้ชัดๆแล้วก็วาดปาก บึ้งๆนิดนึงครับ <laughs> นี่ แล้วก็ลูกตาก็แบบนี้เลย ตาจะเล็กๆนะ แววตาข้างในจะเล็กๆส่วนในตรงเนี้ย ตรงขอบตาตรง ขนตาจะแบบเปรี้ยวเลยอ่ะนี่สองแฉกเฟี้ยวๆนี่ผมทาสีดำให้เลย นี่ครับ ขอบตาหรือขนตามันก็จะแบบดำแหลมๆอย่างนี้เลยนี่คิ้วนะครับ นี่ขมวดหน่อย แค่เห็นตานี่ความเท่ก็มาแล้วนะ <laughs> นี่ ก็ถือว่าเป็นอีก character หนึ่งที่ ออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างจะโดนใจ <laughs> และนี่คือเส้นหน้าผากนะครับนี่ ตาอีกข้างหนึ่งเราไม่ต้องวาดนะเพราะว่า Vaggie นี่ตาบอดนะโดนควักลูกตาไปข้างหนึ่งนะ ก็จะมีทรงผมมาปิดตาอย่างนี้เลย นี่ ทรงผมก็จะไว้ยาวนะเมื่อก่อนไว้สั้นนะตอนนี้ก็จะไว้ยาวนี่เราก็ทำการขึ้นโครงของผมก่อนแล้วเนี่ยแบบเนี้ย เหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยม นี่กะประมาณของโครงผมนะครับนี่ประมาณนี้ ผมของ Vaggie นี่ก็จะเป็นทรงผมที่คล้ายๆเหมือนปีกนกเหมือนกันนะมันเป็นทูตสวรรค์นะที่โดนลงโทษนะเพราะว่าความใจดีของตัวเองนะที่ปล่อยเหยื่อให้รอดไปนะ ก็เลยโดนลงโทษเลยทำให้ตาบอดไปข้างนะแต่ว่าได้ชาลีมอร์นิ่งสตาร์มาช่วยนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นเพื่อนกันเป็นคู่หูเป็นบอดี้การ์ดเลยนะสุดท้ายก็ลงเอยเป็นคู่รักนะ <laughs> นี่ แล้วก็ทรงผมตรงด้านข้างก็จะยาวๆ ฟึบ แบบนี้ประมาณนี้ นี่ ตัวนี้นี่บอกเลยครับว่าเป็น character ที่ฝีมือน่าจะฉกาจฉกรรจ์มากเลยครับ นี่เดี๋ยววาดตรงนี้ก่อนตาจะบอดแล้วก็มี แปะพลาสเตอร์ <laughs> เป็นรูปตัวบวกนี่แบบนี้ นี่ไม่ยากเลยครับ โอเค นี่ แล้วก็ มันจะมี ริบบิ้น ริบบิ้นใหญ่ๆตรงนี้แล้วก็ยาวๆเลย โอเคนี่ ต่อไปเราก็ทำการ <coughs> ขึ้นคอก่อนเลยครับ นี่วาดคอคอก็จะเล็กๆหน่อยนะเพราะว่านี่เป็นดีไซน์ของการ์ตูนฝรั่งนะการ์ตูนฝรั่งสัดส่วนก็จะดูแปลกๆหน่อยนะ <laughs> นี่ครับก็ขึ้นโครงมาก่อนเลยครับ การ์ตูนฝรั่งก็จะอย่างนี้ครับผอมๆเส้นแนวนอนล่างสุดเส้นสะโพกนี่คือเส้นเอวนะแล้วก็กางเกงในนี่ กะแบบนี้ก่อนครับง่ายๆสะโพกก็ตุ้มๆหน่อยนี่ผมเติมสะโพกให้ สะโพกกับก้นนี่ตุ้มๆตุ้มๆเลยแล้วก็นี่ขาท่อนบน ลากลงมาเนี่ยขาท่อนล่าง เนี่ยขาของตัวนี้ไม่รู้ผมดูผิดหรือเปล่านะแต่มันเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ <laughs> เนี่ยแหลมๆอย่างเงี้ย ง่ายๆเลยครับไม่ต้องมีเท้า จากนั้นก็มีมือครับมือก็ผอมๆหน่อยครับเนี่ยผอมประมาณเนี้ย มันจะเหมือนไม้จิ้มฟันเลยอ่ะ <laughs> ผอมมากอันนี้มือ นี่ผมจะวาดให้มือมันจับหอกนะครับ หอกของเทวทูต พยายามขีดให้มันตรงที่สุดนะ <laughs> แต่สำหรับสายลวกนี่เราไม่จำเป็นต้องไปฟิกว่ามันจะต้องตรงเป๊ะนะ เราขีดไปเพื่อให้มันดูเหมือนจะตรงนะแต่ถ้าไม่ตรงก็ช่างมันนะ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสครับ เราซีเรียสแค่ว่าเราจะต้องวาดให้มันได้คล้ายที่สุดก็พอครับแต่ถ้าไม่เหมือนก็ช่างมัน <laughs> นี่หอกก็ประมาณนี้แหละ โอเค นี่ สวยงาม เสร็จแล้วก็วาดมืออีกข้างหนึ่งมาจับครับ นี่ประมาณนี้ขึ้นมาเลยแขนท่อนล่างแล้วก็วาดมือ ปึ๊บ ผมรู้สึกว่าหอกมันสั้นไปว่ะ <laughs> นี่วาดให้มันยาวขึ้นอีกนิดนึงโอเคเนี่ยครับเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะ นี่เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้นะตราบใดที่เรายังไม่ได้ตัดเส้นนะ นี่เป็นแค่ร่างสเก็ตนะอะไรที่สเก็ตผิดเราก็ขยายได้นี่พอมันยาวขึ้นแล้วดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ไอ้ตรงสั้นๆนี้ไม่เอานะครับ นี่เดี๋ยวผมลบทิ้งให้เลยดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆนี่จะวาดมาเป็นหอกสองแฉกเลย <laughs> เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่เสริมให้มันยาวขึ้นนะมันจะได้ดูสวยนะเมื่อกี้มันสั้นเกิน นี่วาดใหม่ ประมาณนี้ โอเคเกือบลืมไปแล้วนะว่าวาดยังไง <laughs> นี่ประมาณนี้แหละหอก ต่อไปเราก็มาแต่งเติมรายละเอียดใน Anatomy อนาถาของเรากันดีกว่าครับก็มาเริ่มที่ปกคอเสื้อนะครับนี่คอก็จะเปิดกว้างหน่อย นี่คือปกคอนะครับ ฟึบ ฟึบนี่ง่ายๆอย่างนี้เลย จากนั้นก็ วาดตุ้มๆกลมๆนะครับนี่กลมๆตุ้มๆเลยนี่หนมๆครับตุ้ม สวยงามครับ นี่คือแขนเสื้อนะครับก็จะมีลายแบบเนี้ยเป็นดอกๆย้อยๆ แล้วนี่เอวก็จะผอมๆ เดี๋ยวมันจะเปิดโชว์พุงนิดนึงครับสำหรับเสื้อตัวนี้ ประมาณนี้นี่กระดุมนะดำๆนี่คือกระดุมนะครับนี่ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระโปรง เนี่ยมันจะรัดหน่อยแบบนี้ สวยงาม นี่ เราก็มาวาดขาก่อนเลยครับเพราะว่าขามันง่ายครับอย่างนี้เลยเนี่ยตามโครงเลยครับ แหลมๆให้มันมีทรงนิดนึงนี่ประมาณนี้เลย นี่ถุงใส่ถุงน่อง ปึ๊บลากลงมา โอเค เหมือนลากซ้ำยังไงไม่รู้ <laughs> ลากแล้วก็ลากอีกนะไม่เป็นไรครับให้เพื่อนๆดูชัดเจนว่าเส้นนี้ผมจะเอาแล้วนะครับ แล้วมาวาดแขน แขนก็ให้มันผอมๆนะแล้วให้มันมีทรงหักข้อศอกหน่อย แล้วก็วาดนิ้วมือไป นิ้วมือของเรื่องนี้นี่จะมีแค่4นิ้วนะครับนี่อย่าลืม3ละ โอเคนิ้วโป้งก็จะเป็นนิ้วที่4นี่ประมาณนี้ นี่คือหอกนะครับ ลากให้มันตรงที่สุดนะครับ นี่อะไรส่วนของผมนี่มันจะมีบูดเบี้ยวบ้างก็ช่างมันนะ <laughs> นี่เติมตรงนี้ด้วยนะมันใส่ถุงมือยาวๆนี่ลากแขนมาแบบนี้เลย แล้วให้มันประจวบเหมาะกับมันถือหอกพอดี สวยงาม นี่3นิ้ว ปึ๊บนิ้วที่4ก็จะเป็นนิ้วโป้งปึ๊บโอเค นี่หอกอยู่ตรงนี้นะ ก็ถือว่าตรงที่สุดแล้วนะตรงตำแหน่งละ ไม่ดูเหมือนมันหอกหักนะ นี่เติม detail ไปครับ ฟึบฟึบ แค่นี้เราก็ได้หอกของ Vaggie แบบเท่ๆแล้วนะนี่ โอ้โห ต่อไปเราก็มาเติมทรงผมกันครับทรงผมของ Vaggie นี่ตอนแต่ก่อนตอนแรกนี่ไว้สั้นนะครับแต่พอไว้ยาวนี่ ทรงผมผมรู้สึกมันเหมือนปีกเลยอะ เนี่ย ทรงผมมันยาวๆอย่างนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนหางนกเลย เนี่ย มันจะยาวลงมา เนี่ยแล้วจากนั้นตรงนี้ก็เป็นทรงผมนะครับ ปึ๊บแบบนี้ นี่ครับมันจะดูเหมือนกับหางนกหรือปีกนกหรือจะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> ทรงผมค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เหลือเกินนี่คือริบบิ้นนะมันจะไว้ยาวมาอย่างนี้ สองข้างเลย โอ้โห นี่ครับตอนนี้ก็ร่างออกมาโดยสมบูรณ์แบบแล้วถึงจะไม่เหมือนแต่ก็ถือว่าคล้ายอยู่นะ นี่วาดเองดูเองยังคิดว่ามันเท่เลยนะเนี่ย
เลขสีไม้3ตัว ใบให้ออก 6 0 2 6 0 2 สวยสวยสวยวันนี้รวยรวยรวย1 0 9 3ตัวบนสีแดงรหัสสีที่ออก1 0 5ย้ำอีกครั้ง1 0 5ถูกแดกถูกกินถูกเจี๊ยใช้สีดำถมให้มิดปิดให้เนียบเจ็บกระดองใจเจอเสือเกาไข่ดูดนมวัวตีความได้ว่า3 0 2ตรวจนิมิตอีกครั้ง3 0 2ของแท้แม่ปลาบู่ราคามิตรภาพ80กลางตลาดราคามิตรด้าม1 0 0และราคามิจฉาชีพ1 1 0คลิปนี้ปิดท้ายเลขสีไม้สวยๆตาดีๆ4 0 8ย้ำอีกครั้ง4 0 8กดไลค์ให้ด้วยหากได้สูตรเลขระบายสีไม้สวยๆแล้วคุณจะได้รวยๆแบบอวยๆ5 5 5